เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีเจาะ เจาะกุญแจนะครับ โดยที่ไม่ให้ไม้ด้านหลังฉีกเพราะส่วนมากถ้าไม่รู้เทคนิคเนี่ยอย่างเราเจาะเราเจาะไปบริเวณเนี้ยเจาะไปรูกุญแจเข้าไปแล้วไม้ด้านหลังจะเกิดการฉีกตัวได้ อ่าอันที่ดอกที่จะเจาะก็เป็นดอกดอกใบพายในเจ็ดหุนนะครับเวลาเราเราซื้อกุญแจเอ่อขอแนะนำถ้าเป็นกุญแจรุ่นใหม่ๆเนี่ยข้างหลังจะเป็นแบบนี้เป็นแป้นแบบนี้คือเราเราไม่ต้องมาเจาะมาต้องไม่ต้องมาบากหลังไม้ ตัวนี้มันเขาจะทำมาแบบสวมเข้าไปแล้วก็ยึดได้เลยซึ่งสะดวกกับการใช้งาน มันเอ่อแล้ว อย่างอย่างดอกเนี่ยดอกเจาะถ้าเราจะซื้อเราก็ดูเรามาทาบดู อย่างเงี้ยครับเจ็ดหุนเพราะตัวนี้จะมีหลายขนาด หกหุนก็มี อ่าเดี๋ยวผมผมจะ mark ดูวิธี mark นะครับ mark รูรูกุญแจก่อน เราเดือยเดือยกุญแจไว้ฝั่งที่อ่าเดี๋ยว ครับเดือยกุญแจอยู่ฝั่งฝั่งออกมาทางด้านนี้นะครับ วิธี mark ก็คือ อย่างตัวเนี้ยจุดจุดศูนย์กลางเราหาจุดศูนย์กลางของตัวกุญแจตัวนี้ แต่แต่ไม่ใช่จุดศูนย์กลางของแป้นนะครับเพราะว่ารูกุญแจนี้มันจะกินเยื้องเข้าไป เราทำด้านริมเนี่ยด้านที่มีเดือยเนี่ยให้ให้อยู่บริเวณริมริมขอบของประตู แบบนี้นะครับแล้วหาจุดศูนย์กลางคือจุดศูนย์กลางตรงนี้มันก็จะอยู่ประมาณนี้ถ้าบางบางรุ่นเขาจะติ๊กไว้ให้เลยครับจะมีขีดบอก อย่างตัวนี้เขาจะมีขีดบอก แล้วเราก็มาติ๊กด้านบน เสร็จแล้วก็มากากบาทให้มัน อันนี้เป็นเป็นทิปง่ายๆเลยครับไม่ต้องมานั่งวัดให้เสียเวลาก็คือเอาตัวมันนั่นแหละวัด นี่ก็คือได้ได้จุดศูนย์กลางของมันแล้ว ก็คือจุดศูนย์กลางของของวงตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ของสี่เหลี่ยม ถ้าเป็นของสี่เหลี่ยมผิดนะครับต้องเป็นของตัวตัวคอกุญแจตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีเจาะ คือถ้าลักษณะเนี้ยเราเจาะที่ที่บานที่ติดตั้งแล้วถ้าบานที่ยังไม่ติดตั้งเอาบานคว่ำลงแล้วเอาไม้อัดรองรองอยู่ด้านหลังแล้วเจาะไปด้านหลังจะไม่ฉีกเพราะว่ามันจะมีไม้อัดคือไม้อัดตัวที่ฉีกนั้นคือเราไม่ใช้งานตัวนั้นก็คือตัวที่ฉีกแต่ตัวบานจะไม่ฉีกแต่ในกรณีเนี่ยเราเราทำอย่างนั้นเราทำไม่ถนัดเราจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือ เจาะเจาะด้านหน้ากินเข้าไปสักครึ่งหนึ่งก่อนให้เดือยตัวนี้โผล่ไปด้านหลังเพื่อที่จะเป็นรูด้านหลังแล้วเดี๋ยวเราเจาะจากด้านหลังสวนขึ้นมาเดี๋ยวคอยดูดูวิธีนะครับ การเจาะก็คือเจาะแบบ อย่าอย่าเจาะลงไปตรงๆเพราะดอกใบพายเนี่ยมันจะลักษณะว่าถ้าเราโยกซ้ายโยกขวาโยกทีละนิดเนี่ยให้มันกินทีละข้างมันจะเจาะได้ง่ายกว่ายิ่งถ้าเป็นดอกที่ทื่อแล้วอย่างนี้ก็สามารถเจาะได้วิธีนี้นะครับ นะครับ ผมจะขยับซ้ายหน่อยหนึ่งขยับขวาหน่อยหนึ่งในขณะที่ดอกกุญแจก็จะหมุนไปเรื่อย เราก็ดูดูว่าทะลุรูไปข้างหลังยัง ถ้ามันยังไม่ทะลุเนี่ย เราก็เจาะใหม่เพื่อที่จะให้เดือยตัวนี้ทะลุไปให้เป็นรูให้เป็น mark เป็นรู mark อ่านี่มาดูข้างหลังครับ อ่าก็มืดไปหน่อยมองก็เห็นเพราะว่าเผอิญว่าตู้ใบนี้ทำสีโอ๊กอันนี้จะมีตำแหน่งรูให้เราเห็น นี่ครับเราก็เจาะสวนสวนกลับไปลักษณะอย่างเงี้ยไม้ตัวเนี้ยจะไม่ฉีกแต่ถ้าเราเจาะจากด้านหน้าทะลุเข้ามาเลยเนี่ยส่วนเนี้ยจะฉีกฉีกเป็นวงกว้างเลยแต่ถ้าเราเจาะสวนเข้าไปดูอย่างเงี้ยครับ เพื่อเปิดเปิดหน้าไม้สี่มิล คือไม้ตัวนี้เป็นไม้สี่มิลเราเจาะไปให้ผ่านไม้สี่มิลให้ไปโดนโครงก่อน อ่าทางนี้พอแล้วครับ แล้วเราก็ ย้อนไปข้างหน้าเพื่อที่จะเจาะสวนมาครับ
แต้มดำ
อันนี้ก็คือ รอบสุดท้ายแล้วก็คือเจาะให้ทะลุผ่านไปเลย นะครับทะลุทะลุผ่านไปเลย
เวลามันเลอะข้างในเนี่ยมันทาได้
อ่า ตอนนี้เรามาดู เรามาดูด้านหลัง นะครับ ลักษณะไม้ไม้ตรงนี้ก็จะไม่ฉีกขอบดูขอบ
อันนี้ตัวตัวด้าน
เห็นไหมครับ
ตัวด้าน
นี่คือการเทคนิคในการเจาะ
ไม่ด้านเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเสนอแค่นี้ก่อนส่วนการติดกุญแจก็ไม่มีอะไรมากอ่าเดี๋ยวดูดูไปเลยก็ได้ครับ
แต้มอยู่ข้างใน
คือตัวกุญแจจะมีแหวนแหวนอยู่ด้านหน้า
แต่ตัวนี้ก็แต้มได้
เราก็ใส่กุญแจจากด้านหลังเข้าไปให้เดือยออกมาทางนี้นะครับเดือยกุญแจ
แต้มดำผมผสมไปเรียบร้อยแล้วผมให้แล้วถ้า
นี่พอดีเมื่อกี้มันติดติดตะปู
ต้องต้องคนก่อน
มีตะปูหน่อยนึง เดี๋ยวผมเจาะสวนไปหน่อย
แต้มดำว่าโอ ตรง
นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ใส่แหวนใส่แหวนเข้าไปข้างใน เพื่อที่จะบัง บังร่องที่ไม่เอ่อเก็บงานที่ไม่เรียบร้อยอยู่บริเวณข้าง นี่นะครับ
มันมีเทรนเนอร์นะพี่ เทรนเนอร์
ไอ้ที่ผมให้โยกเนี่ยโยกซ้ายโยกขวาหน่อยเพราะว่าเราจะเปิดเปิดรูให้มันกว้างหน่อยเพราะดอกเนี่ยมันจะพอดีกับกุญแจเป๊ะ ถ้าเราเปิดรูให้กว้างกว่านิดนึงเพื่อที่จะใส่แหวนตัวนี้ลงไปได้ลักษณะอย่างนี้ครับ
คนหมดเลย
นะครับ แล้วเราก็มายึดยึดเกลียวปล่อย ยึดเกลียวปล่อยด้านนี้ตรงนี้ก็จะมีเทคนิคนิดหน่อย ในการหลักหลักในการยึด ถ้าเรายิงเกลียวปล่อยไปแน่นเกินเนี่ยเดี๋ยวเวลาตัวนี้นะครับ ถ้าเรายิงไปแน่นเกินเราจะไข ไขเดือยตัวเนี้ยมันจะรู้สึกว่าฝืด อันนี้กำลังดีครับรู้สึกว่าลื่นแต่ถ้าตัวนี้แน่นไปปุ๊บตัวนี้จะฝืดทันทีในกรณีที่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเปิดปิดฝืดให้ให้คลายให้คลายเกลียวปล่อยตัวนี้ อย่างนี้พอดีนะครับ โอเคครับ เราก็ยิงไปให้ครบสี่ตัว นี่คือกุญแจรุ่นใหม่ที่ถ้าเป็นรุ่นเก่าก็ต้อง